ที่เราไม่คุ้นเคย เพราะว่ามันไม่ใช่อโยธยาในความจริงนะครับนะครับ ก็เลยก็เลยต้องทำการบ้านกันหนักทุกคนทั้งทั้งทุกฝ่ายของทีม art ทีม production กำกับทีมนักแสดงนะครับครับ
ความพิเศษที่มันดูต้องเป็นสมมติขึ้นมามันเป็นยังไงบ้างทั้งเอฟเฟกต์ ซี จี อะไรอย่างนี้
ครับ ความพิเศษของมันก็คือความเป็นอโยอโยธยา multiverse นี่แหละครับ ที่มันมันทำให้เราต้องคิด think big อะ think big ทุกอย่างเลย เรื่องนี้ทะเยอทะยานมากๆสำหรับตัวผมนะเท่าเท่าที่ผมรู้สึกมาครับว่าเราต้องทำตัวให้มันคิดให้มัน think big ไว้ๆเพื่อจะได้แบบว่าอลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าณเดชน์กันเนาะ
อ่ะพี่แบร์
เป็นไงบ้าง
ครับก็
การร่วมงานกันครั้งแรก
สนุกครับสนุกได้ทำงานกับน้องพายสนุกครับ
ไม่ไม่
ก็ก็เคเคมีก็เข้ากันดีครับ แล้วก็แล้วก็
ไม่อันเนี้ยเนาะ
เสกคาถาใส่เลยโผล่เอ้ย ไทย tie-in tie-in ครับ
ก็สนุกมากเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบเป็นการทำงานที่แบบพายได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก ได้เรียนรู้แบบประสบการณ์จากการทำงานกับพี่แบร์แล้วก็นักแสดงทุกๆท่านด้วยค่ะ
ด้วยความที่เราสนิทกับพี่ณเดชน์มาเขาเป็นเหมือนตัวตัวจริงเหมือนในละครไหมหรือว่ายังไงพอได้ร่วมงาน
ตอบไปดีนะพาย
ไม่คือคือพี่พี่ณเดชน์เขาแบบว่าชิลมากเลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็แบบ professional มาก แล้วก็แบบทำงานเก่งมากอะเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ แล้วก็แต่ถ้าในละครเนี่ยก็จะมีความแบบเข้มงวดขึ้นมาหน่อยเนาะด้วยตัวละคร แต่ว่าพอในโหมดน่ารักอะไรเงี้ยก็จะมีความน่ารักที่เหมือนกับตัวตัวพี่ณเดชน์เหมือนกัน
อย่างเมื่อกี้ teaser ระหว่างพระนางใครคลั่งรักมากกว่ากันครับ
พอกันเนาะ
พอกันพอกันใช่
อันนี้หมายถึงว่าตัวจริงหรือในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่อง
เป็น inner ที่เราสามารถเอามาใช้เอาตัวจริง
มัน หรือว่ามันเอาตัวจริงเข้ามาได้เลย
ได้
ได
มัน้เอาตัวจริงเข้ามาก็ไม่ได้สิโอ้โห
นั่นน่ะสิ
แต่ว่าก็คือก็คือด้วยความที่ว่าความยากของตัวละครสองตัวเนี้ยคือเมื่อไหร่ที่มันรักกันอ่ะมันจะเล่นรักกันได้ประมาณหนึ่งความรู้สึกข้างในมันมากกว่าสิ่งที่สามารถแสดงออกได้
อืม
เพราะว่ามันมีข้อห้ามของของตัวพันแสงที่แบบว่าถ้ามีความรักเนี่ยจะตายอ่ะพูดง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจ็บปวดร้อนกระดูกแตกสลายอะไรเงี้ยทีเนี้ยต่างคนก็ต่างอยากที่จะแสดงความรักให้กันและกัน
ค่ะ ใช่ ใช่
แต่สุดท้ายมันทำมันทำไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกอีกความท้าทายหนึ่ง
ใช่เป็นเหมือน challenge ที่ยิ่งใหญ่ของตัวละครว่าแล้วเราจะนำความรักของเราไปสู่จุดหมายได้ยังไงในเมื่อมีข้อแม้ที่มันถึงชีวิตเขาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ อ ใช่ ใช่ อืม
อย่างพีเรียดว่าท้าทายแล้ว ซี จี อ่ะ
ซี จี สวยมากๆครับ
ใช
คือจะบอกว่าอย่างที่พี่คิงได้บอกไปตอนต้นนะครับ
่
เรื่อง set design หรือว่าอะไรพวกฉากพวกอะไรพวกเนี้ยหรือองค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยมันเป็นละครที่สวยแสดงว่าเป็นละครที่สวยแล้วก็ปราณีตมากๆอะไรเงี้ยแม้กระทั่งหน้าตาของนักแสดงทุกคนเนี่ยเหงื่อสักเม็ดหนึ่งพี่คิงก็ไม่ยอม
ใช่ ใช
อะไรเงี้ยแบบ
่ สวยทุกเซตทุกฉากทุก
จะต้องซับเออต้องสวยผม
ถ้าพอสตรงไหนคือสวยหมด
ใช่จะต้องจะต้องสวยต้องหล่อต้องดูสวยงามอะไรเงี้ย
ใช่ จริงๆค่ะ
เอามาสามคนนี้เล่นเป็นอะไรบ้างคะ
มันมีบ้านบ้านนี้
สามคนนี้เราเราเรา
ค่ะพี่เฟรนไปก่อน
เราก่อนเลย
พูดดังหน่อย
ครับ
ก็เป็นต่ายครับรับบทเป็นพี่ยงครับ แล้วก็เล่นกับน้องเฟรน
ครับผมเฟรนครับ รับบทเป็น รับบทเป็นมิ่งครับเมื่อกี้จะบอกย่อ รับบทเป็นมิ่งครับ
ก็สองคนจะอยู่เป็นทหารคู่มือของของท่านขุนก็คือพี่แบร์นี่แหละก็จะอยู่ด้วยกันไปไหนไปกันตลอดโดยเฉพาะน้องมิ่ง น้องมิ่งเขาจะอารมณ์เด็กปั้น
เป็น feel เป็น feel แบบว่ามือขวา
ประมาณนั้น
ของท่านขุน ตอนท่านขุนก็จะแบบคอยสอนคอยแบบพาไปนู่นไปนี่ไปนั่น
แต่ว่าที่ไหนณเดชน์ก็คือต้องมีเฟรนแล้ว
ใช่
ใช่
ในทุกจักรวาล
จักรวาลภาพยนตร์ก็เป็นมีเฟรนด้วย
ก็ถ้าฝั่งพี่แบร์จะมีเฟรนเนี่ยฝั่งพี่พายก็จะมีนี่
ใช่
ก็หนูรับบทเป็นลาออค่ะก็จะอยู่กับพี่วาหรือว่าพี่พายนี่แหละค่ะตลอดก็จะเป็นบ่าวคอยอยู่คอยดูแลพี่พายแต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่กับพี่พายก็จะมาอยู่กับแก๊งทหารก็จะมีพี่มิ่งเนี่ยค่ะแล้วก็มีพี่ต่าย
สอนพี่ๆเขาสอนฟันดาบด้วยในเรื่อง
ด้วยค่ะก็ได้มีนิดหน่อยใช่ค่ะ
แก๊งนี้
ครับ
เข้มข้นมากๆเพราะว่าผมด่าไม่ซ้ำฉากเลยครับผม ในเรื่องเนี่ยผมเปลี่ยนคำพูดในการด่าน้องในการด่าทาสเนี่ยค่อนข้างเยอะก็ตัดมาเป็นมีมให้ผมก็ได้นะครับยินดีมากๆเลยนะฮะ
จะมีเยอะ
มีมค่อนข้างเยอะ
ใช่
โดยปกติ โดยปกติบอลไม่ได้เป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ
เฮ้ย
มันก็เลย
ให้ตอบจริงๆไหมฮะ อ่าถ้าตอบจริงๆคนดีฮะ
ครับ
ครับ
โอเค
มันก็เลยยากเลย
อ่าใช่ครับทำกันบ้านเยอะแยะมากมายเลยครับผมเลยต้องหาคุณณเดชน์เป็นแบบอย่าง
ในด้าน
ความคนดีความคนดีเพราะว่าในเรื่องผมไม่มีเลยผมก็เลยอยากซึมซับจากคุณณเดชน์บ้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เขาทำให้ผมดูแย่มากเช่นกันครับเพราะว่าหุ่นเขาดีเหลือเกินนะฮะในเรื่องนี้อยากให้ไปดูซิกแพคของเขานะครับแน่นมากเลยฮะ
พี่พีคต้องคิดยังไงบ้าง
อะไร
มีบอลยังไงเพราะว่าเขา
โอ้ยบทนี้ก็เป็นบทเอ่อตัวละครลับอีกตัวเลยนะครับที่ตอนจบเขาจะมา
เฮ้ย
บอกไม่ได้
ตอนจบเขาจะมาแล้ว
เกือบแล้ว
multiverse เนี่ย multiverse
โบ๊ทล่ะคะ
ส่วนผมครับรับบทเป็นอ้นครับเป็นบ่าวในเรือนของท่านหมื่นแล้วก็แม่นายชวลาครับผมก็จะไปทางฝั่งปกป้องแม่นายของเราจากเอ่อพระบาทแส้ไม้เท้าหวายของท่านหมื่นครับผมก็จะเป็นเป็นตัวรับครับผมอะไรมาก็จะรับแทนนายหมดแล้วก็ด้วยความสนิทสนมโตมาด้วยกันกับแม่นายก็จะมีความแบบเอ๊ะตามหาหัวใจตัวเองว่าเรารู้สึกไงกับแม่นายแล้วก็ไปมีผลกับท่านขุนว่าแบบเฮ้ยเป็นบ่าวมาทำอะไรวะอย่างเงี้ยเออมีความแบบ ฟาดฟันด้วยเคมีบางอย่างกันอยู่สามคนครับผม
ครับ สำหรับผมเล่นเป็นหลวงบวรทัศน์นะครับ
คนดี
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 ไม่มี ไม่มีความดีอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ
ไม่เหลือเลย
เขาเรียกอะไรขาประจำนะครับประจำฝ่ายร้ายนะครับ ก็มาประจำตำแหน่งเรียบร้อย
ครับ
ในเรื่องนี้ก็จะอยู่คนละเส้นกับน้องๆนะครับ แต่จะมาปะทะเพกเพราะว่าอ่าหลวงบวรทัศน์เนี่ยมีมีและมีเชื้อสายจากอ่าเจ้าทางเหนืออะไรเงี้ยแต่พอมารับราชการในอโยธยา
เจ้าทางเหนือ
Multiverse เนี่ยก็จะมีความมักใหญ่ใฝ่สูงนะครับ อยากจะครอบครองบ้านเมืองนะครับด้วยความที่พระเอกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแบบคนดี ซึ่งจะดูแลบ้านเมืองรักชาติบ้านเมืองเนี่ยก็จะปะทะกันตรงนี้บ่อยครับผม
อ่ะให้ฝากพี่คิงฝากกันเลยครับ
ให้พี่คิงฝาก
ครับ
Multiverse นี้
นิดนึงค่ะ
จะมั่นใจยังไง
Multiverse นี้นะครับครบรสครับสนุกกลมกล่อมครับทั้งเรื่องของความรักความรักชาติบ้านเมืองความรักของพันแสงกับชวลานะครับแล้วก็ความรักของครอบครัวเช่นอย่างชวลาเขาก็จะดูแลทาสในเรือนของเขาอย่างดีจนเหมือนเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ครบรสครับกลมกล่อมและก็สนุกมากครับ
on air เมื่อไหร่วันไหน
on air
สิบเก้ามิถุนา
สิบเก้ามิถุนาครับขอโทษครับช็อตครับ ช่วยสิบเก้ามิถุนาครับวันพฤหัสวันเดียวก่อนนะครับครับ
โอเคนะคะ
ครับขอบคุณนะครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายรูปกันค่ะ
ไปแล้วก่อนพ่อ เออ
ครับผม